ตามคำสั่งยุทธการที่ 1 ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 5 ดังมีรายละเอียดดังนี้ครับ อ้างถึงคำสั่งยุทธการที่ 1 ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 5 ลงวันที่ 18 มกราคม 2568 ภารกิจศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 5 เข้าตีทำลายและผลักดันข้าศึก ใน 24:06:00 มกราคม 68 บริเวณที่หมายกอไก่ บ้านสามลิน ที่หมายขอไข่ บ้านหนองปล้อง และที่หมายคอควาย บ้านห้วยน้ำขาว เพื่อทำให้ข้าศึกถอนกำลังออกนอกแนวชายแดนทำการสถาปนาความมั่นคงตามแนวชายแดน และรุกออกนอกประเทศ เข้ายึดหรือควบคุมภูมิประเทศสำคัญ ตลอดจนที่หมายจำกัดบริเวณตามแนวชายแดนต่อไป เจตนารมณ์ของผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 5 ความมุ่งหมาย การสื่อสารจะต้องมีความคล่องตัว และใช้เครื่องมือสื่อสารเท่าที่จำเป็น แต่จะต้องสนับสนุนการยุทธได้อย่างคล่องตัวและต่อเนื่อง เพื่อให้สามารถตอบสนองภารกิจ วิธีการใช้เครื่องมือสื่อสารทางทหารในยามปกติที่มีใช้อยู่ในปัจจุบันเป็นหลักดำรงการติดต่อสื่อสารประเภทนำสารให้สามารถใช้ได้ในทุกขั้นตอนการปฏิบัติ เตรียมวางระบบการสื่อสารทางยุทธวิธีเพิ่มเติม และใช้เครื่องมือสื่อสารที่มีอยู่อย่างเต็มขีดความสามารถ โดยใช้แนวความคิดการสื่อสารที่ใช้เครือข่ายเป็นศูนย์กลาง เตรียมการประสานสำหรับการขอใช้งานสื่อสารของส่วนราชการพลเรือน รัฐวิสาหกิจ และเอกชน ตั้งแต่ยามปกติ เสริมด้วยระบบการสื่อสารที่มีอยู่ในพื้นที่มาประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ทางยุทธวิธี ผลลัพธ์ที่ต้องการ การสื่อสารมีความอ่อนตัวดำรงอยู่ได้อย่างต่อเนื่อง มีความพร้อมที่จะปรับให้เหมาะสมกับภารกิจทันต่อสถานการณ์ทางการยุทธและภารกิจที่ผันแปร ข้อเท็จจริงฝ่ายตรงข้ามเป็นกองกำลังประเทศแดง เป็นกองกำลังของภาคทหารบกที่ 8 จัดกำลัง 3 กองพันเข้ายึดพื้นที่บริเวณประเทศน้ำเงิน ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 5 ส่วนหน้าเข้าปฏิบัติการในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ประกอบกำลังขึ้น ดังมีรายละเอียดตามการจัดเฉพาะกิจ รายละเอียดตามภาพฉายครับ มีหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 120 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 109 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 50 และหน่วย <coughs> และกรมทหารราบยานเกราะที่ 121 สถานภาพกำลังและยุทโธปกรณ์ของกองพันทหารสื่อสารที่ 109 ร้อยละร้อย กองพันทหารสื่อสารที่ 109 ได้รับภารกิจในการวางการติดต่อสื่อสารให้กับศูนย์บริการกองทัพภาคที่ 5 ส่วนหน้า ประมาณการข่าวกองขั้นต้น ที่ตั้งพื้นที่ปฏิบัติการฝ่ายเรา <coughs> อยู่ในเขตอำเภอเมืองกาญจนบุรีอำเภอไทรโยคอำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นพื้นที่บริเวณภาคตะวันตกของประเทศน้ำเงิน ติดแนวชายแดนประเทศแดง ซึ่งมีระยะห่างจากเมืองหลวงประเทศน้ำเงินโดยการนำสารด้วยยานยนต์ใช้ถนนเส้นทาง 367 323 และ 4 มีระยะทางประมาณ 143 กิโลเมตร ใช้เวลาโดยประมาณ 2 ชั่วโมง 20 นาทีในการเดินทาง ที่เหนือติดกับอำเภอทองผาภูมิอำเภอบ่อพลอย ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอท่าม่วงอำเภอท่ามะกา ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอท่ามะกาและอำเภอพนมทวน และทิศตะวันตกติดต่อกับมณฑลตะนาวศรีของประเทศแดง มีแนวเทือกเขาถนนชัยที่ทอดยาวจากทิศเหนือลงไปยังทิศใต้สลับกับเนินเขาเตี้ยๆและแนวเทือกเขาตะนาวศรีที่กั้นพรมแดนระหว่างประเทศ ส่งผลกระทบต่อเครื่องมือสื่อสารประเภทคลื่นตรงจำเป็นต้องใช้การตั้งสถานีเพิ่มเติมเพื่อเชื่อมการติดต่อสื่อสารให้กับหน่วย มีแม่น้ำแควใหญ่และแควน้อยไหลผ่านพื้นที่ปฏิบัติการ ซึ่งเป็นข้อจำกัดในการกำหนดเส้นทางนำสารระหว่างหน่วย <coughs> พื้นที่ราบจะเป็นพื้นที่ป่าละเมาะไร่อ้อยไร่มันสำปะหลังของประชาชนและเขตเมือง ผิวดินเป็นดินกรวดแน่นแข็งแรงยานพาหนะสามารถเคลื่อนตัวได้ดี นอกจากถนนลาดยาง การใช้เครื่องมือสื่อสารรูปแบบคลื่นไฟฟ้าเป็นไปได้ง่าย สิ่งปลูกสร้างส่วนใหญ่เป็นบ้านเมือง มีสถานีวิทยุและเสาสัญญาณสูงที่สำคัญในพื้นที่จำนวน 19 แห่ง เครือข่ายโทรศัพท์มือถือครอบคลุมทั้งพื้นที่ พื้นที่ปฏิบัติการสามารถบูรณาการระบบการติดต่อสื่อสารประเภทเครือข่ายกับข่ายการสื่อสารทางพลเรือนในพื้นที่ได้ สภาพลมฟ้าอากาศปัจจุบันอยู่ในห้วงฤดูหนาว อุณหภูมิต่ำสุดที่ 15 องศา สูงสุดที่ 29 องศา ลมพัดจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือไปยังทิศตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วเฉลี่ย 3 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่งผลกระทบต่อเสาอากาศและการแพร่กระจายคลื่นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ในห้วงนี้จะมีความกดอากาศอยู่ที่ 1,010 มีหมอกในช่วงเช้า ส่งผลกระทบต่อทัศนวิสัย และไม่เกื้อกูลในการใช้งานมัดชิมการสื่อสารประเภททัศนสัญญาณ พระอาทิตย์ขึ้นเวลา 06:40 แสงทางอาหาร 06:25 ตกเวลา 17:59 สิ้นแสงทางอาหาร 18:39 ฉะนั้นห้วงเวลาก่อน 06:20 และหลัง 17:59 จะส่งผลกระทบต่อทัศนวิสัย การใช้ทัศนสัญญาณไม่สามารถสื่อความหมายได้ชัดเจน ในห้วงนี้มีโอกาสเกิดฝนตกน้อยมาก ความชื้นในพื้นที่ปฏิบัติการอยู่ที่42% ไม่มีผลกระทบต่อเครื่องมือสื่อสารประเภทอิเล็กทรอนิกส์ ลักษณะพื้นที่ทางทหาร แนวเครื่องกีดขวาง ได้แก่แนวเขาถนนธงชัยที่ทอดยาวจากทิศเหนือไปยังทิศใต้ เป็นพื้นที่ภูเขาสลับกับพื้นที่ราบ ส่งผลกระทบ ต่อการสื่อสารด้วยเครื่องมือสื่อสารประเภทขึ้นตรง แนวทางการเคลื่อนที่ถนนเส้นหลักถนนเส้นรอง ใช้งานได้อย่างกว้างขวาง เนื่องจากเป็นถนนลาดยาง มีผลกระทบ ต่อภูมิอากาศน้อยมาก สามารถใช้เป็นเส้นทางนำสารได้ การกำบังและซ่อนพราง พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขาสลับกับพื้นที่ราบ สามารถวางกำลังได้หลังแนวของแนวเขา ทำให้การตรวจพบพื้นที่ตั้งทางการสื่อสารเป็นไปได้ยาก ทั้งยังปลอดภัยจากการทำลายด้วยอาวุธยิงสนับสนุนของฝ่ายตรงข้าม การตรวจการและพื้นการยิง บริเวณพื้นที่ทางใต้ ภูมิประเทศส่วนใหญ่ สามารถตรวจการฝ่ายตรงข้ามได้ดี มีโอกาสน้อยที่ฝ่ายตรงข้ามจะเข้ามาทำลายที่ตั้งทางการสื่อสารของฝ่ายเรา แต่บริเวณย่านกลางและบริเวณทิศเหนือจะเป็นที่ราบระหว่างภูเขาทำให้การตรวจการและทัศนวิสัยถูกจำกัด มีโอกาสที่ฝ่ายตรงข้ามจะแทรกซึมเข้ามาทำลายโจมตีที่ตั้งทางการสื่อสารของฝ่ายเรา ผลของพื้นที่ประการรายละเอียดตามภาพฉายครับ สมมุติฐาน ฝ่ายตรงข้ามมีขีดความสามารถในการดำเนินการต่อการสื่อสารและการปฏิบัติการของฝ่ายเรา โดยสามารถดักรับสัญญาณ หาทิศทางก่อกวน และลวงทางการสื่อสารทางวิทยุ อีกทั้งยังมีขีดความสามารถในการปฏิบัติการนอกรูปแบบ โจมตีที่ตั้งทางการสื่อสารที่ตั้งอยู่โดดเดี่ยว เกาะทำลายวงจรทางสาย นอกจากนี้ยังสามารถซุ่มโจมตีรถนำสาร โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ภูมิประเทศเอื้อต่อการซ่อนตัว ระบบการสื่อสารในพื้นที่ของส่วนราชการอื่นๆ ของพลเรือนสามารถใช้งานได้ กำหนดเกณฑ์เสี่ยงทั้งหมด 6 ปัจจัยรายละเอียดตามภาพฉายครับ ข้อจำกัด ข้อห้าม ห้ามมิให้มีการละเมิดมาตรการรักษาความปลอดภัยทางการสื่อสารโดยเด็ดขาด ห้ามนำคำแนะนำ การประสานออกไปนอกที่ตั้ง โดยเด็ดขาด หากจำเป็นต้องใช้ให้นำออกไปเฉพาะส่วนที่ใช้งานเท่านั้น ห้ามผู้ไม่มีสิทธิ์เข้าถึงชั้นความลับเข้าเขตพื้นที่หวงห้ามโดยเด็ดขาด พลนำสารห้ามเดินทางโดยโดดเดี่ยวให้ไปกับชุดรักษาความปลอดภัยเสมอ ข้อบังคับ ห้ามรายงานข่าวสารที่ไม่สำคัญ หรือไม่มีผลกระทบต่อภารกิจ การสื่อสารร่วมให้ปฏิบัติตามคำสั่งที่กองบัญชาการ ประเทศน้ำเงินกำหนด การรักษาความปลอดภัยทางการสื่อสารให้ใช้ระเบียบว่าด้วยการรักษาความปลอดภัยแห่งชาติ ให้ปฏิบัติตามมาตรการตอบโต้การต่อต้านทางอิเล็กทรอนิกส์ การรายงานข่าวสารให้สั้นกระทัดรัดชัดเจน และมีการเข้ารหัสทุกครั้งหากข่าวสารนั้นมีชั้นความลับ กิจเฉพาะกิจแฝงกิจสำคัญยิ่ง กิจเฉพาะ ดำรงการติดต่อสื่อสารระหว่างศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 5 ส่วนหน้า กับส่วนดำเนินกลยุทธ์และส่วนสนับสนุน กิจแฝง วางแผนติดตั้งสถานีวิทยุถ่ายทอดและวิทยุส่งต่อ ตรวจสอบเครื่องมือสื่อสารที่มีอยู่ในปัจจุบันให้สามารถใช้งานได้ รวมไปถึงเบิกยืมเครื่องมือสื่อสารที่ไม่เพียงพอจากหน่วยเหนือ ประสานข่ายการสื่อสารของส่วนราชการ และภาคเอกชนอื่น ๆ ที่มีอยู่ในพื้นที่ให้สามารถสนับสนุนและเชื่อมต่อระบบการสื่อสารในการปฏิบัติภารกิจ กิจสำคัญยิ่ง ดำรงการสื่อสารระหว่างหน่วยเหนือหน่วยรอง หน่วยขึ้นสมทบ หน่วยขึ้นควบคุมทางยุทธการให้สามารถติดต่อการสื่อสารได้ ตอบสนองต่อภารกิจทางการยุทธได้อย่างต่อเนื่อง กิจแถลงใหม่ กองพันทหารสื่อสารที่ 109 วางแผนสถาปนา และดำรงการติดต่อสื่อสารให้กับศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 5 ส่วนหน้า โดยวางระบบการสื่อสารจากที่บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 5 ส่วนหน้า ไปยังหน่วยรอง หน่วยสนับสนุน หน่วยขึ้นสมทบ และหน่วยขึ้นควบคุมทางยุทธการของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 5 ส่วนหน้า เพื่อสนับสนุนภารกิจในการเข้าตีบริเวณพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีให้แล้วเสร็จใน 24.0800 มกราคม 2568 กระผมขออนุญาตจบการบรรยายสรุปวิเคราะห์ภารกิจเพื่อกรุณาทราบ และลำดับต่อไปกระผมขออนุญาตรับเจตนารมณ์และแนวทางการปฏิบัติต่อไปครับ